Happy with that pace. Yeah, that's good.
วันนี้พวกเราหยิบโปรเจคเตอร์ไซส์เล็กยอดฮิตอย่าง wanbo Dali one ที่เรียกได้อย่างเต็มปากว่านี่คือโปรเจคเตอร์จิ๋วแต่แจ๋ว มากับขนาดเล็กกระทัดรัดแต่ว่าความสามารถเนี่ยเกินตัวไปมากๆ สามารถพกพาไปใช้งานได้แบบทุกพื้นที่เลยครับ พวกฟีเจอร์ต่างๆก็ดีมากๆ รองรับการใช้งานหลากหลายสตรีมมิ่งที่ดีมากๆก็คือมีลำโพงในตัวด้วยนะครับ สามารถใช้งานเป็นลำโพงบลูทูธฟังเพลงได้เหมือนกันนะครับ อีกอย่างที่ดีมากๆก็คือการตั้งค่าตัวนี้ค่อนข้างง่าย แล้วก็การปรับโหมดโฟกัสอัตโนมัติเรียกได้ว่าทำให้การใช้งานโปรเจคเตอร์ไม่ปวดหัวอีกต่อไปกับราคาเพียงแค่ สามพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท จะน่าใช้แค่ไหนไปชมกันเลยครับสำหรับภาพรวมและดีไซน์นะครับ จากที่เห็นเลยตัวนี้ขนาดค่อนข้างเล็กกระทัดรัด น้ำหนักก็เบามากๆเพียงแค่ ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัมนะครับ เรียกได้ว่าถือจับย้ายที่ได้ด้วยแค่มือข้างเดียวนะครับส่วนดีไซน์ก็มาโทนแบบน่ารักน่ารักนะครับ มินิมอลสีขาวตามสไตล์ wanbo เลยครับ ด้านบนจะเป็นตัวฉายภาพ ส่วนด้านล่างก็จะมีตะแกรงเสียงลำโพงขนาดใหญ่อยู่ที่ด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะครับ ส่วนด้านใต้จะมีช่องสำหรับยึดกับขาตั้งมาให้ ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกทีเดียวครับสำหรับการควบคุมก็ง่ายมากๆ สามารถควบคุมโปรเจคเตอร์ด้วยรีโมทที่เขาให้มาในกล่องเลยนะครับ ก็กด setting ต่างๆได้ตามสบายเลยครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นโหมด cursor เพื่อการควบคุมที่ง่ายมากขึ้นด้วยครับ การตั้งค่าก็เรียกได้ว่าครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นสีภาพ ขนาดการฉาย ซึ่งจุดที่พวกเราชอบมากๆ และมองว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้ทำได้ดีก็จะเป็นโหมดที่แบรนด์เรียกว่า เอ เอส เอ สามจุดศูนย์ โดยฟีเจอร์ เอ เอส เอ สามจุดศูนย์ เนี่ยจะช่วยปรับให้หมดเลยครับ ทั้งโฟกัสภาพให้มีความคมชัดมากขึ้น หรือว่าจะเป็น keystone ที่จะช่วยในเรื่องการบิดเบี้ยวของภาพไม่ให้ผิดสเกล หรือถ้าใครมีฉากอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถปรับขนาดภาพหน้าจอแบบ auto ให้เข้ากับขนาดฉากได้เลย รวมไปถึงระบบ เอ ไอ Auto Focus หลบหลีกสิ่งกีดขวาง อย่างเช่นนะครับ หากเราฉายไปบนผนังที่มีสวิตช์ไฟอยู่เนี่ย ตัวเซ็นเซอร์จะฉายภาพให้หลบจากสวิตช์ไฟทันทีครับต่อไปมาดูเรื่องสเปคกันบ้างบอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วครับ เพราะว่าสามารถฉายภาพออกมาได้ตั้งแต่ สี่สิบ นิ้ว ไปจนถึงสูงสุดที่ หนึ่งร้อย นิ้วเลยครับ ระยะการฉายภาพตัวนี้ก็สามารถฉายได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร ไปจนถึง สาม เมตร ความละเอียดตัวนี้ให้มา เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้นก็ถือว่าไม่ได้ให้มาเยอะครับ ให้ความสว่างสูงถึง สามร้อยห้าสิบ เอ เอ็น เอส ไอ และก็คอนทราสต์ในระดับ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อ หนึ่ง ทำให้ภาพเนี่ยมีสีสันคมชัดและก็สว่างด้วยครับส่วนใครที่จะไปเชื่อมต่อเพิ่มเติมตัวนี้ก็มีพอร์ตที่ด้านหลังอย่างพอร์ต ยู เอส บี และพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ก็สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือว่าเครื่องเล่นเกมต่างๆได้อย่างครบถ้วนเลยครับ เท่าที่เราลองดูแล้วนะครับ ตัวโปรเจคเตอร์ก็สามารถแสดงผลได้ดีเลย ภาพค่อนข้างสวย สีสันก็จะมีความคมชัด รายละเอียดภาพเนี่ยโดยรวมค่อนข้างโอเคเลยครับ แต่ใครที่อยากจะซื้อไปใช้งานจอใหญ่ๆประมาณ เจ็ดสิบ นิ้วขึ้นไปเนี่ย ภาพอาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเท่าที่ควร ถ้าดูซับไตเติลตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ ก็โดยเพราะความละเอียดภาพอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้นครับ ส่วนระบบที่ตัวนี้ใช้ก็จะเป็น Android เก้าจุดศูนย์ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั้ง สองจุดสี่ จี ห้า จี รวมไปถึง Wi-Fi หก ทำให้ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยสามารถโหลดแอปสตรีมมิ่งต่างๆมาไว้ในตัวนี้ได้เลยนะครับ อารมณ์ก็คล้ายๆกับพวก สมาร์ททีวี เลยครับ กับอีกหนึ่งปัญหาที่เจอคู่กับโปรเจคเตอร์ตลอดเลยก็คือเรื่องของความร้อนนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยเขาก็มีช่องระบายอากาศทั้งด้านหน้าด้านหลัง ทำให้กระจายความร้อนได้ดีพวกเราลองใช้งานสักประมาณครึ่งวันก็ยังไม่มีอาการกระตุกให้เห็นเลยครับ ก็ลองไปดูภาพกันคร่าวๆครับ
We need counterweight to get the blood bag down the back! Hey, head! Say bye-bye to the neck! Happy with that pace. Yeah, that's good.
Let's give it everything we got.
I'll do my best. I'm trying, mate. I'm trying.
มาต่อที่เรื่องเสียงกันบ้างนะครับ ก็มีลำโพงในตัวเลย เรื่องเสียงก็ทำได้ค่อนข้างโอเค มีช่องเสียงขนาดใหญ่ที่ด้านล่าง ใช้ระบบเสียงอะคูสติกไฮไฟกับลำโพงที่มีแรงขับรวม สิบ วัตต์ภายใน ให้เสียงดังที่ครอบคลุมพื้นที่ขนาดเล็กประมาณ สามสิบ ตารางเมตรได้ดีครับ ส่วนการใช้งานฟังเพลงนะครับ ลำโพงบลูทูธตัวนี้ก็จะให้เสียงกลางๆ ไม่ได้เน้นอะไรเป็นพิเศษ ก็ฟังได้เรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นโมโนครับ มิติของเสียงจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ครับ ยังไงลองไปฟัง test กันดูครับ
Time is on, time is on our side. I won't let no one put us down, down.
Because you're acting like a volcano, tending to be my savior. Nothing you do can save us, save us.
เก็สรุปจบกันเลยนะครับสำหรับ wanbo Dali 1 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจคเตอร์ที่น่าสนใจในตลาดมากๆ ด้วยตัวเครื่องที่พกได้ง่ายใช้งานก็ง่ายเช่นกัน เอาไปลงพวกแอปสตรีมมิ่งต่างๆในตัวได้เลยนะครับ ก็เน้นเอาไปดูหนังหรือว่าใครที่มีเครื่องเล่นเกมก็สามารถต่อเพิ่มได้เช่นกัน ถ้าไม่ได้เปิดหนังไม่ได้เล่นเกมตัวนี้ก็สามารถใช้งานเป็นลำโพงบลูทูธได้อีกด้วยนะครับ และฟีเจอร์ที่เราชอบที่สุดเลยก็คือ เอ ไอ Auto Focus เรียกได้ว่าโปรเจคเตอร์ก็จะทำงานตั้งค่าให้เราอัตโนมัติแทบจะทุกอย่างเลยครับ แต่ก็มีจุดที่เป็นข้อสังเกตเล็กน้อยตรงที่ความละเอียดตัวนี้ยังอยู่ในระดับแค่ เจ็ดสองศูนย์ พี เท่านั้น เพื่อนๆที่อยากจะใช้งานเน้นคุณภาพเน้นการใช้งานระดับสูงอาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าดูจากราคาแล้วนะครับ สามพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ก็ต้องบอกว่าฟีเจอร์ทั้งหมดทั้งมวลคุ้มมากๆสำหรับโปรเจคเตอร์สเปคแบบนี้ครับ ส่วนใครที่สนใจ wanbo Dali one พวกเราก็แนบลิงก์ไว้ใต้วิดีโอเรียบร้อยแล้วครับซึ่งสโลแกนเขาเลยนะครับ หากใครคิดถึงโปรเจคเตอร์ คิดถึง wanbo นะครับ และถ้าหากเป็นเรื่องของ gadget ก็อย่าลืม mercular เช่นกันนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ channel เราด้วยนะครับ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ